นะครับ การต่อฝึกวรยุทธ์กันแต่เช้า ฝึกวรยุทธ์กันแต่เช้าครับ เป็นอย่างไร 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 จะเอา เอาบ่ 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 เจ้าเอาบ่ ฉันก็ตัวผู้เหมือนกันนะเว้ย ยอมกันไม่ได้ จ่าฝูงนี้ใครใหญ่ ใครใหญ่ มันเอาจริงนี่หว่า มันเอาจริง โอ้โห เจอ มึง แม่ ใช้วงกลมครับ มวยจีนครับ มวยจีนมาแล้วครับ มามวยจีนครับ โอ้โห วงกลมไปเลยครับ หยินหยางครับ หยินหยาง ไม่ได้แดกกันเลย แหม เอานี่ นี่ มาดิ ก็มาดิครับ โอ้ ดังโป๊ก ดัน ดันเข้าไป ดันเข้าไป โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แหม การต่อสู้กำลังเข้มข้นเริ่มขึ้นครับ โอ้โห อ้าว หายตัวไปใช่ <laughs> มันหายตัวไปแล้วครับ โอ้โห วิชามันเหลือเกินจริงๆ โอ้ ใช้วิชาเต๋าครับเมื่อกี้นี่ โอ้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นรูปเต๋าไปเลยเมื่อกี้เนี่ย แหม หมุนรอบเลยว่ะ